สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนคุณน๊ายคุณนายนะคะ วันนี้เนาะจะพามาชมสวนนะคะ สวนที่เราถ่ายคลิปให้ดูก่อนหน้านี้นะคะ ที่เป็นคลิปถั่วฝักยาวเนาะ แล้วก็แตงกวานะคะ อันนี้เขาก็เริ่มเกิดแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะใช้เวลาประมาณ 3-4 วันนะคะ เขาก็จะงอกแล้วนะคะ นี่จะพามาดูนะคะ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกลงมาเลยนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมหรือเปล่าเนาะ สังเกตเห็นจากบ่อน้ำนะคะ นี่ฝนกำลังตกลงมาปรอยๆ แล้วก็กำลังหนัก กำลังเริ่มจะหนักขึ้นเรื่อยๆ นะคะ ไม่รู้ว่าผลผลิตของเราเนาะ น้ำจะท่วมไหม เพิ่งเกิดเลยนะคะ นี่ โอ้ จะรอดไหม มาดูกันนะคะ เพราะว่าเป็นหน้าฝนนะคะ เราก็เลยมาปลูกอยู่ที่หลังฝายเนาะ แต่ว่าถ้าฝนตกหนักๆ เข้าก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นแตงกวานะคะ เราก็จะปลูกถั่วฝักยาวด้วยเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินชมค่ะ นี่ ยาวจนถึงนู่นเลยนะคะ นี่เกิดหมดแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ เกิดทุกหลุมที่เราปลูกไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นแตงกวานะคะ จะมีถั่วฝักยาว แต่ว่าถั่วฝักยาวมันจะอยู่อีกฟากหนึ่งเนาะ นี่ ฝนก็ตกลงมาแรงขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะนี่ อันนี้น้ำก็เซาะนะคะนี่ น้ำเซาะลงไปที่บ่อนะคะ โตขึ้นเขาจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะคะ นี่ก็งอกได้แค่ 3-4 วันนะคะนี่ กำลังงอก ฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะทุกคน อันนี้ก็ใช้เวลางอกแค่ 3-4 วันนะคะ นี่ อันนั้นก็ถั่วฝักยาวเนาะ ยาวจนถึงตรงโน้นเลยนะคะ อันนี้ถั่วฝักยาวทั้งหมดเลยนะคะ ข้างบนตรงนู้นก็จะเป็นแตงกวานะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะ ฝนตกแรงขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้จากปรอยๆลงฝนแรงแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเยอะเนาะ เพราะว่าฝนตกหนักมาก นี่ สังเกตเห็นว่าดินเขาก็จะร่ม ตกแรงมากนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะรอดไหมถ้าตกลงมาเยอะๆเนาะ แต่ถ้าตกไม่บ่อยครั้งก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าตกลงมาบ่อยๆทุกวันทุกวัน อันนี้ก็ไม่แน่เนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวนะคะ ถึงตรงนู้นเนาะ อันนี้ก็ถั่วฝักยาวค่ะ ยาวไปถึงตรงนู้นเลย ตอนนี้ฝนก็ตกแรงมากเลยนะคะทุกคน นี่ ตอนแรกแค่รินๆเนาะ ตอนนี้ตกแรงมาก น่าจะเปียกแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบเดินนิดนึงนะคะ อันนี้ถั่วฝักยาวนะคะ นี่ถั่วฝักยาวหมดเลยนะคะ ข้างล่าง ฝั่งโน้นก็เป็นถั่วฝักยาวนะคะ ข้างบนตรงไกลๆโน้นเป็นแตงกวาทั้งหมดเลยนะคะ เราจะปลูกครึ่งต่อครึ่งนะคะ นี่ น้ำเริ่มขังแล้วนะคะทุกคน กลัวว่าถ้าเขาตกแบบนี้ทุกวันเนาะ มันจะท่วมต้นถั่วแล้วก็ต้นแตงกวาของเราหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เดี๋ยวต้องเอาใจช่วยว่าไม่ให้ฝนตกเยอะทุกวันนะคะ นี่ ถั่วฝักยาว อันนี้ได้อายุในการปลูกประมาณ 3-4 วันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 4 นะคะ แต่อัตราการงอกของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ 3 วันก็จะงอกแล้วนะคะ แล้วก็อีกประมาณสัก 15 วันเนาะ แล้วก็มาทำขึ้นให้เขาทำตะข่าย แล้วก็ขุดหลุมให้เขาขึ้นค้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูแลรักษาเนาะ เด็ดใบใต้ทิ้งแล้วก็ รอเก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ เดี๋ยวถ้าถึงเวลาขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้จะให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตกลงมาหนักมากเนาะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเห็นกันไหมเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็นถั่วฝักยาวค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูแตงกวาข้างบนอีกนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นถั่วฝักยาวอยู่นะคะ นี่ อันนี้ก็น้ำดินไหลเซาะ ฝนตกลงมาน้ำไหลเซาะลงมานะคะ จะมีน้ำขังเรื่อยๆเนาะ ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะถึงแตงกวาแล้วนะคะทุกคน นี่ อันนี้เป็นต้นแตงกวานะคะ เขาจะงอกเร็วเหมือนกับถั่วเลยนะคะ 3-4 วันก็งอกแล้วเหมือนกันเนาะ เราก็จะมาทำค้างให้เขาขึ้นตาข่ายเหมือนกันนะคะ นี่เนาะ เดี๋ยวก็จะได้ ถ้าเขาไม่ตายก่อน ไม่น้ำท่วมก่อนนะคะ คิดว่าไม่น่าจะตาย เพราะว่า ถ้าไม่ตกแรงมากจริงๆเนี่ย เขาอยู่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ฝนตกเม็ดแรงขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ นี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องสวนคุณนายคุณนายด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ